เพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
อุตุนิยมวิทยา
เพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ทั้ง ห้า แห่งของเราตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook Live อยู่ในส่วนของเพจของกรมอุตุนิยมวิทยา เพจของกรมประชาสัมพันธ์ และเพจของสถานีวิทยุนะคะ ขอต้อนรับทั้ง สาม เพจเลย ทั้งผู้ชมที่ทั้ง สาม เพจนะคะ เข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาวันนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ อยู่กับดิจิวินฟิน ชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ ส่วนทีมงานวันนี้ค่ะ Facebook Live นะคะ น้องบีสุมนทองสวน ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะ ดีเจอีทอำนาจจินดาพรหม และก็วิทยากรนะคะ วันนี้นะคะ มาติดตามสภาพอากาศกับคุณโจ้ณัฐกิจสิงหเพชรค่ะ สวัสดีค่ะโจ้ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดีเจพินพิน
ค่ะ รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำมาหลายวันต่อเนื่องเลยนะคะ
ครับผม โอ้ผมบอกเลยยังฉ่ำได้อีกวันสองวันเลยละครับ
นะ นะคะไม่ธรรมดาเลยนะคะ
แน่นอนฮะ
ตั้งแต่เช้าบ่ายค่ำดึกนะคะ
ครับ ใช่ครับ
มาเป็นแบบสลับพื้นที่กันเลย
ใช่ครับผม
เราก็ทำงานหนักเต็มที่นะเตรียมรายงานเรดาร์ทุกๆการเคลื่อนไหวนะคะสิบห้านาที
โอ้ โห ครับ
สิบห้านาที ครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครับผม
มันจริงๆเลย แล้วทีนี้สถานการณ์วันนี้นะคะ
โอ้ฉ่ำฮะบอกเลย
ยังมีติดประกาศอยู่นะคะ
ใช่ครับเรายังให้ประกาศได้ได้อยู่ต่อเนื่องอยู่นะครับผม
ค่ะ ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สถานการณ์ตัวแปรตัวการไม่แผ่วลงเลยเหรอคะ
อ่าในส่วนของตัวพายุ depression ในอ่าวเบงกอลเนี่ย
ค่ะ
ต้องขอบอกว่ายังนะครับแนวโน้มมันมีทวีความรุนแรงขึ้นได้เป็นพายุไต้ฝุ่นได้เลย
ยัง ค่ะ จะเห็นได้จากหน้าจออยู่ในขณะนี้
ครับใช่ครับ
น้องโจ้ค่ะ นะคะ ที่มีลมมรสุมที่จะพัดเข้ามาหาบ้านเราเนี่ยดูสิ
ครับผม
ตัวนี้นะคะ ตัวหย่อมตัวเนี้ย ตอนนี้เป็น เป็นอะไรแล้ว
ตอนนี้เป็นพายุ depression แล้ว
depression ไปแล้วนะคะ
นะครับแต่
ที่แน่ๆเส้นทางนี้จะไม่เข้าบ้านเราใช่ไหมคะ
ครับผม ตัวนี้ไม่เข้าบ้านเรานะครับตัวเนี้ยเขาจะเข้าบังคลาเทศแต่ว่า
ค่ะ ผลกระทบ
ผลกระทบเนี่ยแค่ไม่เข้าเนี่ยมันแต่มันมีแรงปั่นเนี่ยมันทำให้ลมที่พัดเอาความชื้นจากทาง
ค่ะ ค่ะ
ตะวันตกเฉียงใต้เข้าประเทศไทยเนี่ยมันแรงขึ้น
มันแรงขึ้น
นะครับผม
นึกว่ามันจะแบบความชื้นหรือฝนหรืออะไรเนี่ยจะไปเลี้ยงตัวพายุซะอีก
อ่าในส่วนของความชื้นแล้วก็ฝุ่นเนี่ยมันก็ช่วยส่วนหนึ่งนะครับอย่างฝุ่นเนี่ยมันก็จะถือว่าเป็นตัวตัวกลางที่จะทำให้แบบเออพวกละอองน้ำในบรรยาชั้นบรรยากาศเนี่ยมันเข้าไปจับตัวได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแล้วก็ความชื้นเนี่ยถ้ามีเยอะเวลามันมีการยกตัวมันก็เอาขึ้นไปเยอะนะครับผม
อืมแสดงว่าตัวนี้ก็ทำให้คลื่นลมบ้านเราเนี่ยแรงขึ้น
ใช่ครับ
แล้วตัวฝนล่ะคะ ตัวที่จะกระทบกับฝนปริมาณฝนแต่ละภาค
อ่าในส่วนของผลกระทบปริมาณฝนในแต่ละภาค
ค่ะ
อ่าทั้ง
จะเหมือนเดิมไหม จะการกระจายตัวจะดีเหมือนเดิมไหม
โอ้ถ้าเกิดจนกว่าพายุจะเริ่มขึ้นฝั่งนั่นแหละครับผมการกระจายตัวจะยังมีไปได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในขณะนี้นี่ที่มีตกอยู่ตอนเนี้ยแถวภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเราเห็นกันได้ชัดแน่นอนถ้าประชาชนที่ได้เข้าไปดูในส่วนของเรดาร์อุตุนิยมวิทยานะครับผม
ค่ะ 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 ก็วันนี้ภาคเหนือการกระจายตัวดีไหมคะ
โอ้ดีเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห หลายพื้นที่นะไม่หักเลยนะคะ
ไม่หัก <laughs> ครับผม
ก็เตรียมรับมือนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้ฝั่งรับลมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซีก ซีกที่เราจะเห็นในพื้นที่เสี่ยงภัยที่เป็นสีแดงๆเลย
ใช่ครับตรงฝั่งด้านตะวันตกเนี่ยรับลมก่อนเลยโดยเฉพาะตรงพื้นที่ที่อยู่หน้าเขาเนี่ย
นะคะ ค่ะ อื
อันเนี้ยได้ก่อนเพื่อน
ม ค่ะ
นะฮะ
ฉะนั้นจังหวัดในภาคเหนือวันนี้เกือบเต็มภาคไหม
โอ้ถ้าถ้าไม่นับพื้นที่สีแดง
ค่ะ
นะครับพื้นที่อื่นๆที่จะได้
ค่ะ
มีฝนเพิ่มเนี่ย
สีเหลืองหรือไม่มีสีก็ได้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่เราก็จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มที่เป็นสีเหลืองก่อนนะครับแล้วก็ที่จะเอาแบบเน้นเจาะไปเลยก็จะเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ พื้นที่ในความเสี่ยงนะคะ
นะครับ
ที่เราบอกเราไม่ได้ระบายสีไว้ในในในแผนที่ประเทศไทยนะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสการตกด้วยใช่ไหมคะ
ตกด้วยเพราะว่าไอเวลากลุ่มสีแดงสีเหลืองเนี่ยพอเขาเกิดฝนก่อตัวขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเคลื่อนที่ไป
ใช่ใช่นะ
นะฮะแล้วยิ่งช่วงช่วงนี้เนี่ยลมแรง
บาง ค่ะ บางท่านคิดว่านะคะ
นะครับ
เราไม่ระบายสีไว้ เราไม่ได้ให้สีแดง สีเหลืองไว้ แต่ของเขาสีขาวก็คิดว่าเราไม่ได้ให้ฝนในจังหวัดนั้น แต่จริงๆแล้วมี
มีครับมี
แต่เราที่ให้ไว้นะก็เพราะว่าเป็นพื้นที่
อันนั้นเป็นพื้นที่มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงที่จะตกหนัก แล้วก็ตกตกหนักมาก แล้วก็ตกหนักนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าตกปล่อยๆ
ใช่ครับ
หรือตกปริมาณที่เป็นเล็กนะ ฝนเล็กน้อยไปถึงปานกลางเนี่ย เราไม่ได้ให้ไว้
เราจะไม่ได้ให้เป็นพื้นที่เสี่ยงไว้นะครับผม
นะคะแต่ว่ามีโอกาสด้วยนะคะ นี่พูดถึงนะคะที่น้องบีเอาขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ก็หลายท่านคงสงสัย เอ๊ะ วันนี้ไม่มีระบายสีจังหวัดเขาเลยนะคะแต่มีโอกาสค่ะ
ครับ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ ไอ้ตรงนี้น่ะ ประชาชนจะดูได้จากตรงไหนว่าบ้านเขามีตกนะ ถ้าเป็นสีขาว
อ่าถ้าบ้านเขามีตกเป็นสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะเราจะแนะนำนะครับให้ดู
ดูข้อมูลได้จากตรงไหน พยากรณ์อากาศรายภาค
เป็นนอกจากรายภาคเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะมีในส่วนของเรดาร์อุตุที่เป็นผลรายงานเข้ามาใช่ครับจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
ในเว็บไซต์ของเรา นะคะในเว็บไซต์ของเราแล้วก็เข้ามาในเว็บไซต์ แล้วก็คลิกพยากรณ์อากาศประจำ ประจำ ประจำจังหวัดนะคะ ในด้านขวาของหน้าเว็บไซต์ของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีจังหวัดให้เลือกนะคะ
ครับผม
ทีนี้ขออนุญาตตัดไปรับสายท่านผู้ฟังนะคะ ที่โทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศสายแรกของวันนี้ค่ะ คุณพรชัยจากพระรามห้าค่ะ คุณพรชัยคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจเฮนทินนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมแล้วก็อีกคนอีกคนหนึ่งผม
คุณโจ้ค่ะ คุณโจ้
ครับผม
ขอขอลองพูดสวัสดีคุณโจ้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมที่ไม่ค่อยได้โอเคขอสวัสดีที่อำนาจจินาผมคนนี้จำแม่นที่สุดเลยนะจำ
ค่ะ
จำเป็นโจรวันตายเลยนะที่เนี้ย
ค่ะค่ะ
โอเค ก็ขอสวัสดีที่ที่มาจากเป็นบุไรที่ที่จะเห็นเห็นเมื่อคืนนี้ที่กรุงเทพนี่ฝนยังชุ่มฉ่ำแต่ว่าไม่นานนะครับออกไม่นาน
แผ่วกว่าวันก่อน
ใช่
เมื่อคืนเนี่ยรู้สึกจะน้อยมาทาง
ครับ
น้อย
สมุทรปราการนะ
ใช่
ใช่ครับแต่
แ
ค่ะ
ว่าเข้ามาไม่เยอะนิด
ล้วก็
ค่ะ
หนึ่ง
แล้วก็อยาก
ครับ
เมื่อคืนจะเบาแล้ว
จะบอกที่จะเห็นเห็นว่า เอ่อถ้าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์นี่ผมส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปดูใน พิมพ์คำว่า ภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะดูในรวมได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้นมา
ข้อมูลสนับสนุนนะคะ
ใช่ครับ
เข้ามาหน้าแรกแล้วก็ไปคลิกคอลัมน์ที่สองเรียก
ใช่
ข้อมูลสนับสนุน
แนะนำว่าไปนอกพอเข้าจากตรงข้อมูลสนับสนุนเนี่ยครับผมก็เข้าไปที่เรดาร์ตรวจอากาศ
จากนั้น ค่ะ
นะครับ
จะได้เห็น
ไปที่ไหนได้ได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคก็สรุปว่านี่จากเวลาน้อยนะครับเออสรุปว่า นี่ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ยังมีกรุงเทพและปริมณฑลยังมีฝนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝนยังมีเข้ามาได้ต่อเนื่องนะครับผมแค่ว่าช่วงเนี้ยฝน ที่ทางกรุงเทพเนี่ยจะเริ่มแผ่วลงถ้าเทียบกับทางจังหวัดอื่นเพราะว่าลมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มไปเข้าทางภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ไปภาคอีสานซะมากกว่านะครับผม
ครับผมผมโอเคครับเวลาน้อยครับบริษัทอินเตอร์ขอมาขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ รับสายกันต่อนะคะ จากคุณบัณฑิตกระบี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบัณฑิตค่ะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
เชิญค่ะ
ก็ก็เช้านี้กระบี่ก็เอ่อท้องฟ้าแจ่มใสครับมันไม่มี
ครับผม
ฝนมาเป็นวันที่สองแล้วมั้งครับ เอ่อไม่ทราบว่าฝนเนี่ยเขาจะกลับมาวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่าถ้าในช่วงเนี้ยจะยังทรงๆไปอยู่นะครับผมอย่างสำหรับทางกระบี่ตรังสตูลอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่หรือว่าฝนฝนนะครับจะมาเมื่อไหร่
ครับ
กลับมาเมื่อไหร่
อ่าถ้าในส่วนของสัปดาห์นี้ยังนะครับผมจะมีแค่เข้ามาเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ก็คือไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสสำหรับผลคาดการณ์นะฮะ ส่วนใหญ่ฝนจะเริ่มไปเน้นทางระนองมากกว่านะครับผม
แถวมร อ๋อ
ครับ
ครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยมรสุมจะพัดแรงขึ้นใช่ไหมครับ
อ่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยมรสุม
เจ็ดสิบแปด
จะเบาลงนะครับในส่วนของมรสุมเนี่ยจะเริ่มเบาลงบ้าง นะฮะ
อืม
ครับ
แรงขึ้นวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไหมที่ว่าแรงขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อ่าก็ คาดการณ์ว่าจะแรงขึ้นอีกเนี่ยก็จะเป็นเดือนหน้าแล้วล่ะครับผม นะครับในสในช่วงของปลายเดือนนี้ก็ยังเบา
เหรอ อืม
นะครับอยู่ปานกลางถึงเบานะฮะ
อืมไม่ถึงกับแรงเขาเรียกว่ากำลังค่อนข้างแรงใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ว่ามันปานกลางถึงค่อนข้างแรง
อ่าที่เป็นกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยมันมีผลกระทบกับทางภาคกลางภาคเหนือมากกว่านะครับภาคอีสานด้วยนะฮะ
ไม่ถึงกับว่ากำลังแรง อืม ใช่ความชื้นมันยกตัวมันมันขึ้นมันมันพัดขึ้นไปเลี้ยงพายุหมด <laughs> อืมแต่แต่ก็ยังยังพอมีฝนได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม <laughs> ใช่ครับผม มีครับมีแต่ว่ามันจะเข้ามาเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยมากกว่านะครับถ้าอย่างตรงแถวกระบี่ตรังสตูลอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อืมก็แตกต่างจากสองสามวันที่ผ่านมานี่ฝนแบบเข้ามาทั้งวัน
เข้ามาทั้ง
อ่าใช่
<laughs> ตกกลุ่ม
วันทั้งคืนเลย
ครับผม
ทั้งวันอืมแต่กระต่
วันนี้แผ่วลงไปแล้วเนาะ
ครับเพราะว่าตัวพายุมันเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วนะฮะลมใช่ครับมันเลยดึงความชื้นกัน
ค่ะ ค่ะเราก็ดึงไปด้วย ดึงความชื้นไปด้วย นะ
ดึงลมขึ้นไป
ำใช่ใช่
ค่ะคุณบัณฑิตขอบคุณมากเลย
ครับ
โอเคโอเคจ้าจ้าจ้า
วันนี้เวลามีน้อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
จ้าจ้าเข้าใจ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ รับสายกันต่อนะคะ จากพี่ออนบางประกงค่ะ พี่ออนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพินพินจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโจ้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้แดดออกแต่เช้าเลย
เนาะฝนหายไปไหนใช่ไหม
แต่ลม จะลมนิ่ง
ครับ
ค่ะ
หลายวันที่ผ่านมาไม่มีแดดเลยอะค่ะ
ครับผม
ซักผ้าได้แล้ววันนี้พี่ออน
ฝน จ๋า
ซักผ้าได้แล้ววันนี้เขาให้ซักผ้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ ฝนตอนนี้ก็เมื่อคืนไม่ตกนะคะ
ครับ
ฝนน้อยลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อย่างทางกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยฝน
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเข้ามาก็แป๊บเดียวนะฮะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี้เห็นบอกว่าจะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี้ยนะฮะจะเริ่ม
ลดลง
ค่ะ
จริงๆจะเริ่มน้อยลงนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าพอยิ่งพายุมันขึ้นไปใกล้บังคลาเทศมากเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ฝนในกรุงเทพก็การกระจายตัว
ค่ะ
หายไปด้วยเขาดึงไปด้วยนะ
ก็ลดลง ครับ
ดึงความชื้นไปเลี้ยงนะ
ใช่ครับ
จ้ะ
ใช่ครับ
วันนี้ลมอะไรพาน้องมาคะวันนี้วันเสาร์
ค่ะ วันนี้วันเสาร์
อ่าถ้าวันเสาร์ตอนนี้นะครับ
พาน้องตั้งน้องพินพินมาค่ะ
อ๋อ วันนี้น้องพินพิน
อ๋อ <laughs> ครับผม
<laughs> ตอนนี้กำลัง
ขอบ
ให้น้องๆมาฝึกจัดรายการกับพี่ออน
จ้ะ
ถ้าวันไหน
ดีค่ะ
ค่ะ ถ้าวันไหนน้องๆเขาว่างก็ก็ให้น้องๆจะเห็นน้องๆใหม่นะคะ เพราะวันไหนน้องติดธุระก็จะเห็นพินเหมือนเดิมค่ะ
จ้ะ จ้ะก็ขอบคุณมากค่ะน้องทั้งสี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะนะคะ
ครับผม
รับสายกันต่อค่ะ จากคุณสำอางเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสำอางค่ะ
สวัสดีครับคุณชนานันท์สวัสดีครับคุณณัฐกิจณัฐ
ครับผม
ค่ะสวัสดีจ้ะ
อากาศตอนนี้ก็แสงแดดจ้าครับ ท้องฟ้าไม่มีเมฆครับวันนี้ ยังมีฝนอยู่ครับเพชรบุรี
อ่าในส่วนของเพชรบุรีจะมีก็แค่เป็นกลุ่มเล็กๆเข้ามาจะเป็นในช่วงเย็นนะครับผมเย็นเย็นค่ำๆไปเลยหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะครับ
ประมาณ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
โอ้ยถ้าในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยนะฮะอยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับผม
ครับ
ครับ
แล้วเป็นลมอะไรครับ
อ่าถ้าในส่วนของทิศลมนะครับผมทิศลมอันนี้จะเป็นตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ความเร็วอันนี้เราให้อยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นไม่สูงครับ ตอนนี้เราให้คลื่นอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร หรือเผลอๆในหลายพื้นที่จะแค่เมตรเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ครับ
ฝั่งอันดามันฝนเยอะไหมครับ
อ่าในส่วนของฝั่งอันดามันถ้าตอนนี้ฝนไม่เยอะถ้าเทียบกับในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะฮะฝนมีลดลงไปฝนจะไปเน้นแถวนู่นนะครับภาคเหนือภาคอีสานแล้วครับผม
ครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
อ่าถ้าตอนนี้เราให้อยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นลมอะไรครับ
ครับ อ่าตอนนี้ก็ยังคงทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้อยู่ครับผม
ความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
ความเร็ว ตอนนี้ถ้าทางฝั่งอันดามันเราจะให้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็นบริเวณจังหวัดระนองขึ้นมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าลงไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับคลื่นสูงไหมครับ
ครับผม ในส่วนของคลื่นอันนี้สูงนะครับ ถ้าระนองขึ้นมานี่เราให้ สองถึงสาม เมตรเลย นะครับ
ครับ
ส่วนพังงาลงไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรครับผม
ครับอุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
อ่าในส่วนของเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเราคาดการณ์อยู่ที่สูงสุดก่อนนะครับผมเราคาดการณ์ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส นะครับส่วนต่ำสุดเราคาดการณ์อยู่ที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับผม
ครับแล้ววัดประมาณปริมาณฝนได้บ้างไหมครับ
อ่าถ้าตอนนี้นะช่วงเวลาที่เขาสถานีเขาวัดเข้ามาเนี่ยครับผม ยังวัดฝนได้เล็กน้อยถึงไม่มีนะครับ ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสำอางนะคะทีนี้เราขอดูการกระจายตัวรายภาคของฝนแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เป็นไงบ้างคะโจ้ค่ะไล่เลยค่ะ
ครับผม
ภาคเหนือวันนี้แปดสิบเนาะ
อ่าสำหรับวัน สำหรับวันนี้นะครับภาคเหนือเนี่ยอันเนี้ยให้เป็นเต็งหนึ่งของวันนี้เลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับผม
เตรียมรับนะคะทีนี้
ในหลายพื้นที่เลยค่รับ
ใช เป็นหนักด้วยนะเป็นฝนหนัก
ใช่ครับ
นะคะทีนี้ภาคอีสานล่ะคะ
อ่าของภาคอีสานอันนี้ก็อยู่กลางๆนะครับผมอยู่ลำอยู่ลำดับกลางๆจะอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ค่ะลดลงจากเมื่อวานหรือเปล่าคะ
ลดลงลดลงครับเพราะว่าตอนเนี้ยพอพายุเคลื่อนที่ขึ้นไปฝนมันจะจะเริ่มไปเน้นแถว
ลดลงจากเมื่อวานนะคะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณภาคเหนือ
ค่ะ
หรือภาคกลางมากกว่านะครับอีสานก็ได้รับผลกระทบ
ค่ะทีนี้ ทีนี้อีสานก็มีบางจังหวัดนะอย่างเช่นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนคร
นิดนึง ใช่ครับ
นครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาเตรียมรับ
ครับจะเป็นตอนบน
เตรียมรับนะคะตอนบนด้วยใช่ไหมอันนี้เฉพาะตอนบน
ๆครับผม ครับ
ตอนล่างก็โอกาสน้อยแล้ว
โอตอนล่างโอกาสลดลงแล้วครับผม
ค่ะทีนี้ภาคกลาง
อ่าภาคกลางเนี่ยอันเนี้ย
วันนี้ ยังหลายจังหวัดอยู่
เป็นลำดับสองของวันนี้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หลายจังหวัดเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะเตรียมรับนะคะภาคตะวันออกวันนี้ล่ะคะ
ภาคตะวันออกเราให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเริ่มไปเน้นบริเวณชายฝั่งนะฮะแถวอย่าง
ค่ะ
ชลบุรีปราจีนบุรีอย่างเงี้ยนะครับผมหรือจันทบุรีกับตราดก็ด้วยนะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ คลื่นลม
คลื่นลมอืมในส่วนของคลื่นลมเนี่ยวันนี้
ยังสูงอยู่ใช่ไหม
ยังมันถือว่าสูงได้นะครับดีเจพินพิน
นะ
หนึ่งถึงสอง
นะอ่ะ
เมตรเนี่ยโดยทั่วไปมันก็สองเมตรได้เลย
ค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
สูงกว่านะครับ
ค่ะเอาละ ทีนี้ไปดูภาคใต้สองฝั่ง
ภาคใต้สองฝั่งนะครับอันเนี้ย
ตัวเลขลดลงเลย
โอ้ดีเลยเพราะว่าพอพายุขึ้นไปมันลดลงนะครับ
นะ ค่ะ ค่ะ
ให้ยี่สิบทั้งคู่
ค่ะ
นะครับผม
ฝนหาย
ครับ
ภาคใต้ฝนหายวันนี้นะคะแต่คลื่นลมก็ต้องยังเฝ้าระวังอยู่
ครับผม ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับผมสำหรับคลื่นลมนะครับ
นะคะ ค่ะเรือเล็กยังงดออกจากฝั่งอยู่นะ โดยเฉพาะฝั่งไหน
โอ้ยโดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันเนี่ยตั้งแต่ระระนองขึ้นไปเนี่ย
นะ นะ ค่ะ
ไม่แนะนำให้ออกนะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์ล่มได้ล่มเนี่ยเท่ากับตายได้นะฮะ
ค่ะ อ่า นะคะเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะเรื่องคลื่นลมนะคะ
ครับ ครับผม
ทีนี้กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ โจ้
กรุงเทพปริมณฑล
น่าจะแผ่วแล้วใช่ไหม
อ่าถ้าเมื่อวานเนี่ยมันแผ่วนะครับแต่วันเนี้ยมันมีแนวโน้มที่เป็นแนวลมพัดสอบ
ค่ะ เออ
ครับจากการวิเคราะห์
ค่ะ
ของลมระดับล่างนะฮะ
โอเค
ก็มีความเป็นไปได้ที่เราให้คาดการณ์ไว้ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นในช่วงเย็น
อ่า ช่วงเย็นนะมาเตรียมรับนะคะ
นะครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันศุกร์นะ เป็นวันเสาร์ก็ยังดีนะ บางส่วนก็เป็นวันหยุดแล้วนะคะ
ครับผม
ทีนี้เมื่อกี้เรารายงานเป็นเหมือนการกระจายตัวทั้งประเทศละ ทีนี้เรามาตอบคำถามท่านผู้ชมที่รับชมทาง
ครับ
Facebook กันนะคะ อีก แปด นาทีนะคะ
ได้เลยครับ
ไปเลยค่ะ คุณทักทายคุณกระปุกแดงนะคะ ให้กำลังใจมาด้วยนะคะ แล้วก็คุณไพศาล คุณบัณฑิตนะคะ เช้านี้ที่กระบี่ท้องฟ้าแจ่มใสครับ แต่ยังไม่มีฝน ทักทายพี่ธงชัยนะคะ
ครับผม
พี่สมพิษ สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆมากแล้ว แล้วจะมีฝนไหมครับ
อ่าสวีชุมพรเนี่ยเมฆมากฝนถ้าตอนเช้ายังนะครับผมฝนเนี่ยจะเริ่มไปในช่วงเย็นค่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปที่พี่ประสบสุข สวัสดียามเช้าครับ น้องๆ ทีมงานอุตุทุกท่าน สวัสดีค่ะ คุณสมพิษให้กำลังใจมาด้วย บอกว่าชมแชร์เรียบร้อยนะคะ คุณสุพันธ์นะคะ นี่เป็น เอฟ ซี ประจำเลยนะคะ ถามถึง พูดถึงคีมาแค่นายเชือกนะ แต่เราจำได้ว่าเป็นมหาสารคามนะคะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามาทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย รายงานเข้ามาบอกว่าท้องฟ้าแจ่มใสครับ อากาศดี แล้วก็บอกว่าวันนี้ถามว่าจะมีฝนไหมมหาสารคามค่ะ
มหาสารคามนะครับผมวันนี้ในส่วนของฝนสำหรับมหาสารคามเนี่ยอันนี้พอมีเข้ามาได้บ้างแต่ว่าถ้าเทียบกับในส่วนของจังหวัดอื่นก็ถือว่าน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ น้อยกว่านะคะแต่มีโอกาสนะได้รับฝนเช่นกันนะคะ
นะครับ ครับ จะเป็นในช่วงเย็นฝนฝนช่วงเย็นนะครับ
ค่ะ นะคะ ทีนี้ไปที่ระยองบ้างนะคะ วันนี้จะมีฝนไหม
สำหรับระยองนะครับอันนี้ฝนจะเน้นไปช่วงเย็น
ค่ะ อ่า
นะครับผม
มีโอกาสเนาะ
มีมีครับยังคงมีได้อยู่คือ
ค่ะ
มันเบาลงหรือฝนน้อยลงก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดนะครับมันเกิดได้อยู่
อ่า มีโอกาสมีโอกาสคุณอโนนะคะสวัสดีตอนเช้าทุกท่านเช่นกันค่ะคุณวรรณจิตนะคะให้กำลังใจมาคุณพี่วันธนีด้วยนะคะไปที่ราชบุรีค่ะบอกว่าช่วงนี้ฝนจะมาช่วงไหนราชบุรีค่ะ
นะฮะ อ่าชลบุรีสำหรับ
วันนี้ ราชบุรี
อ๋อราชบุรีถ้าราชบุรีเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นฝนหลังเย็นไปแล้วนะฮะหลังหกโมงไปนะครับผม
ค่ะ จ้ะ ค่ะทักทายคุณกิติศักดิ์นะคะให้กำลังใจมาคุณพี่สิริพิงค์พระโขนงจะตกไหมอ้าวพระโขนง
อ่าพระโขนง
ใกล้ๆเรานี่เอง
อืมถ้าตอนกลางวันยังนะครับแต่เดี๋ยวสักสี่ห้าโมงเนี่ยอันเนี้ยต้องเริ่มระวังแล้ว
ค่ะ อ่านะคะสี่ห้าโมงเย็นไปนะคะเตรียมเตรียมเตรียมค่ะ
นะฮะ ครับ ครับผม
คุณพี่เตือนใจนะคะคุณศศิมาอากาศร้อนแต่เช้าเลยค่ะสีดานะคะบ้านพลทองโคราชนะคะเมื่อวานเช้าเช้านี้ไม่มีฝนแต่ที่ผ่านมาโคราชก็ชุ่มฉ่ำ
ครับเพราะว่าอย่างโคราชเนี่ยเวลาเขาได้ฝนเขาก็จะได้ฝนจากทางแถวอยุธยาแถวสระบุรีมันเคลื่อนที่ขึ้นไป
ค่ะ อืมแต่วันนี้มีโอกาสด้วยแต่ลดลงกับมากลดลงกว่าเมื่อวานหรือเปล่า
อืมโอกาสเนี่ยได้แต่ว่ากลุ่มเมฆก็จะเล็กลงนะครับพอเวลาพัดไปมันก็จะตกแป๊บเดียว
จ้ะ แอ
นะฮะให้พอชุ่มฉ่ำหายร้อนนิดหนึ่ง
ค่ะ หายร้อนนะ
นะครับ
คุณสมภพนะคะให้กำลังใจมาด้วยมาด้วยนะคะคุณพี่ประสบสุขบอกว่าระนองท้องฟ้าท้องท้องฟ้าลายนะคะดอกเห็ด <laughs> เป็นดอกเห็ดเป็นหมอกปกคลุมเลยนะคะช่วงไหล่เขาไม่มีแดดเลยนะคะเมื่อวานแดดแรงมากฝนรอบแรกนะคะหลังจากเข้าหน้าฝนนะคะกระเปอไม่ได้น้ำเลยได้นิดเดียวปล่อยๆกระเปอระนองโอกาสจะมีฝนอีกไหม
ครับผม อืม ครับ อ่าในส่วนของโอกาสที่จะมีฝนเนี่ยคราวเนี้ยเราต้องรอจนช่วงพายุมันขึ้นบังคลาเทศแล้วเริ่มอ่อนกำลังนะครับเพราะว่า
ให้มันสลายไปก่อน
ครับเพราะตอนเนี้ยตัวพายุนี่แหละมันดึงดึงเอาลมดึงเอาความชื้นขึ้นไปมากกว่าทำให้พื้นที่อื่นมันเบาลง
นะคะ ดึง อ่า ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าน่าจะกลับมานะมรสุม
นะครับ ครับมันจะค่อยๆกลับมาแล้วล่ะครับผมใช่ครับ
นะ นะนะเตรียมเตรียมเตรียมดูช่วงนั้นกันแล้วกันนะอีกสี่นาทีเราจะไหวไหมโจ้
ครับ ไหวครับไหว
คุณสุขศรี <laughs> คุณสุขศรีทักทายนะคะคุณภักดีนะคะบอกว่าทักทายน้องๆทั้งสี่นะคะก็ขอบคุณรับแชร์ให้เรียบร้อยคุณทักทายคุณสายน้ำด้วยนะคะทักทายคุณพรชัยนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณศศิมาบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเช้าวันเสาร์อรุณสวัสดิ์ครับคุณณัฐกิจและคุณชนานันท์นะขอบคุณมากค่ะ
สบาย <laughs> นะครับผม ครับผม
คุณพี่ประสบสุขบอกว่าฝนจากอันดามันจะขึ้นฝั่งและตกอีกวันไหนครับกระเป๋าระนองก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะ
ใช่ครับ
ว่าพายุสลายแล้วก็ช่วงยี่สิบแปดยี่สิบเก้าคงกลับมา
ช่วงปลายเดือนก็จะเริ่มค่อยๆกลับมาเพิ่มแล้วล่ะครับผม
อืม นะคะ
ครับ
คุณอีทเตือนมาอีกสามนาทีคุณพี่ประสบสุขให้กำลังใจมาด้วยทีนี้นครสวรรค์ตาคลีจะมีฝนไหมหรือจะมีฝนทิ้งช่วงหรือเปล่า
อ่าในส่วนของฝนทิ้งช่วงเนี่ยยังนะครับแค่ว่าถ้าในช่วงสองสามวันเนี้ยมันจะเป็นฝนที่เป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มน้อยๆเข้ามามากกว่านะครับจะไม่ได้เป็นแบบลักษณะของแพใหญ่อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ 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 จากคุณสมนึกนะคะ ทักทายเข้ามาสวัสดีครับ อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีอากาศร้อนแต่เช้าเลยครับ จะมีฝนหรือเปล่าอ่ะ
อ่าจันทบุรี
ค่ะ
เช้าเนี่ยยัง
มีไหม
นะครับไปรอช่วงเย็นได้เลยช่วงเย็นช่วงเย็นเข้ามานะฮะ
ช่วงเย็นได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้โจ้สรุปลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าก่อนนะ ท่านผู้ฟังถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะกลับมาตอบคำถามกันต่อ เจ็ด วันข้างหน้า <coughs> ขออภัยค่ะ
ครับผม ครับ
เจ็ด วันข้างหน้าจากนี้ไปค่ะโจ้ค่ะ
อ่าเจ็ดวันข้างหน้านะครับผมอ่าเราจะมาเน้นในช่วงวันนี้กับพรุ่งนี้ก่อนวันนี้กับพรุ่งนี้เราจะยังให้พื้นที่ฝนเยอะในหลายภาคเลยนะครับผมโดยเฉพาะถ้าในช่วงสองสามวันนี้จะเป็นภาคเหนือภาคกลางนะครับที่ฝนจะยังเยอะอยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นพ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดไปก็คือยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยพอพายุมันเริ่มหมดไปแล้วฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มอย่างเช่นตรงแถวภาคอีสาน
ค่ะ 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 อ่า
นะครับภาคตะวันออกก็เพิ่ม นะฮะแล้วก็อย่างทางอ่าวไทยอันดามันก็จะค่อยๆกลับมาเพิ่มนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ฝนจะเริ่มกลับมานะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะลดลงแล้วนะคะ
ใช่ครับ รอไปก่อนวันสองวันนี้รอไปก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ ฝนจะลดลงเล็กน้อย
ครับผม
แต่ก็ยังมีตกอยู่ตามฤดูฝนนะคะ
ครับตกประปรายใช่ครับ
ช่วงค่ำๆบ่ายๆค่ำๆเย็นๆ
ใช่ครับผม
นะคะ แต่ว่าไม่ได้จะหน่วงเหมือนที่ผ่านมานะคะ
ครับ เดี๋ยวรอช่วงยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยแหละครับก็จะเริ่มกลับมาสักสามโมงสี่โมง
ใช่ เขาจะไม่เหมือน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แน่นอน <laughs> นะคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือลักษณะการคาดการณ์นะคะ วางแผนไปนะคะ ว่า เจ็ด วันข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งนาทีนะคะ ขออีกหนึ่งนาทีนะคะ สุพรรณบุรีวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
อ่าในส่วนของสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีอันนี้ให้แนะนำให้เฝ้าระวังกลุ่มฝนจากที่มาจากทางกาญจนบุรีไว้ก่อนนะครับแต่ว่าก็จะไม่ใช่กลุ่มใหญ่ในช่วงวันสองวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เตรียมรับนะคะ ทีนี้นะคะ หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ก็ฟัง
อุ้ยหมดไวจัง
หมดไว สามสิบ นาทีนะคะเดี๋ยวฟังย้อนหลังได้นะคะ
แป๊บเดียวนะฮะ
เดี๋ยวดู
ครับ
ดูเทปของเราย้อนหลังได้ใน Facebook นะคะ แล้วก็ฝากติดตามทางเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเราออกประกาศนะคะ ตั้งแต่ตีห้านะคะ เที่ยง สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ ยี่สิบสามนาฬิกาในเว็บไซต์ของเรานะคะ
ครับผม
ขอบคุณโจ้ด้วยนะคะ ที่มาอัปเดตสภาพอากาศวันนี้น้องบีนะคะ Facebook Live แล้วก็คุณอีทควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ วันนี้ดีเจพินพินพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ